สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูในสอง TGAT กันอ่ะขอเสียงเด็กม ห้า หน่อยจ้า ขอเสียงพี่ม หก หน่อยค่ะ โอ้น่ารักมากเด็กเด็กม หกคะเด็กๆหันไปหาเพื่อนสนิทเลยตอนนี้ เด็กๆนั่นคือใครรู้ไหมนั่นคือเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวลูกในอนาคต เฮ้ยอ่ะดังนั้นเด็กๆคะตอนนี้เนี่ยเราใกล้สอบกันแล้วการเตรียมตัวเป็นสิ่งสำคัญเราจะออกรบเราต้องรู้ว่าข้าศึกเป็นใครใช่ไม่ใช่ใช่ดังนั้น TGAT นะคะวันนี้เนี่ยครูเก๋มีข้อสอบจริง แบบ มาให้ลูกดูค่ะนะคะเด็กๆรู้ไหมว่า TGAT เนี่ยเป็น ภาษาอังกฤษเป็นวิชาเดียวที่คนได้เต็มหนึ่งร้อยคะแนนแสดงให้เห็นว่าข้อสอบยากไหม ไม่ได้ยากมากปีนี้คือครูเก๋ว่าง่ายมากดีครูเก๋จะมีข้อสอบจริงให้ลูกดูนะลูกอย่ากระพริบตาเลยลูกนะลูกห้ามหายใจเลยนะลูกนะดังนั้นเนี่ยใครอยากเป็นอะไรยกมือใครอยากเป็นหมอยกมือจ้า อ่าใครอยากเป็นแฟนหมอยกมืออ่าแฟนเต้าหมอปลาปังไม่ไหวนะคะใครอยากเป็นวิศวกร ใครอยากเป็นครู อ่านะคะใครอยากเป็นคนรวยยกมือจ้า ทุกคนค่ะดังนั้นเด็กๆว่าภาษาอังกฤษเป็นสิ่งสำคัญไหมสำคัญเขาบอกว่าภาษาคือภาษีที่ติดตัวเราไปจริงไม่จริงจริงเด็กๆวันนี้ค่ะนะทางรายการนะคะ ETV เนี่ยก็ได้มีการติวให้เราโอกาสก็เหมือนไอติมถ้าไม่ชิมก็ละลาย ดังนั้นเด็กๆต้องตั้งใจเรียนมากๆเราไปดูกันเลยค่ะว่า TGAT คะแนนเต็มเท่าไหร่คะลูกหนึ่ง หนึ่งร้อยข้อสอบมีเท่าไหร่ใครตอบได้แล้ว เก่งมากว้ายเก่งมากแม่หกสิบข้อค่ะ part แรกดูกันค่ะว่า part แรกคืออะไร อันแรกค่ะเด็กๆดูนะคะ เป็น speaking skill เด็กๆพูดตามหรือ speaking ใครพูดขอมีแฟนหน้าตาเป็นอีป๋อค่ะแฟนครูเก๋ speaking